สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ EP นี้นะครับก็ยังอยู่กับประเทศลาวนะครับ แต่ EP นี้ผมจะเจาะลึกเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวแล้วกันนะครับว่ามันสวยหรือเปล่า แล้วก็ถ้าไปแล้วคุ้มค่าที่ข้ามประเทศไปหรือเปล่านะครับ นะก็เราได้ไปดูใน TikTok เราไปดูใน YouTube เราไปดูในนั่นว่าประเทศไทยไอประเทศลาวเนี่ยนะครับธรรมชาติสวยจะสวยจริงหรือไม่คลิปนี้มีคำตอบครับ ก็ ส่วนตัวผมนะ ธรรมชาติบ้านเขาสวยมาก โดยเฉพาะน้ำตกภูเขานี่โห สวยมากๆ ผมได้มีโอกาสไปที่ วังเวียงนะครับ เมืองเฟือง แล้วก็ลาวใต้นะครับ สวยนะครับสวยน้ำตกที่ลาวใต้นี่นี่เลยนะครับ แล้วก็ บนภูเขานะครับ ที่มีอะไรนะที่มีมอไซค์ที่อยู่บนภูเขาแล้วก็โบกธงนั้นสวยมากครับ ขึ้นไปบนภูเขาแล้วก็เห็นวิวข้างล่างนี่โอ้โห คุ้มนะฮะธรรมชาติคุ้ม <laughs> นะครับ คือตอนที่ผมไปเนี่ยผมจะบอกนะตอนที่ผมไปที่วังเวียงเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมประทับใจแล้วนะครับ แต่พอผมไปลาวใต้เนี่ย ผมประทับใจยิ่งกว่าเพราะน้ำตกนะฮะน้ำตกตากฟาน ตากเยือนเยืองนะครับ ขอไปครับถ้าพูดผิดนะ สวยมากๆ สูงนะครับ สูงแล้วก็น้ำก็เยอะ แต่ผมไปนั้นนะ ตอนช่วงที่แบบ ไม่ใช่ฤดูมันนะไม่แบบไม่น้ำไม่เยอะนะ แต่เยอะขนาดนี้แล้ว แต่ถ้าไปถูกฤดูนี่สวยมากนะครับ โดยเฉพาะตอนที่โหนสลิงอ่ะคือน้ำตกที่เราโหนสลิงนั้นสวยมากๆเลยนะครับนะ
พร้อมยัง
บอกได้เลยว่านะครับ
ไปครับ Let's go.
สวยคุ้มถ้าคุณได้ไปเนี่ยสุดยอดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นที่อีกที่หนึ่งก็คือ ที่น้ำมันจะมีที่เป็นสีบลูโอ้โหน้ำเป็นสีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับ ถ้ามีโอกาสได้เล่นนี่คือสุดยอดเลยนะครับผมนะซึ่งมันก็มีหลายที่นะครับนะถ้าเรามีโอกาสเช่ามอไซค์แล้วก็ได้ไปเที่ยวนี่นะครับลาวก็ถือว่าเป็นประเทศที่ตอบโจทย์อยู่นะครับ ซึ่ง EP ที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมได้บอกว่าเนี่ยสะพานเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้หรือว่า ถนนเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ นี่แหละคือจุดขายนะครับ เพราะว่าพอได้ไปแล้วนะครับ ได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตของคนที่นั่นนะครับ ซึ่งนะครับผมได้ไปแล้วได้ไปดูเขาทำนาเดี๋ยว EP ต่อไปผมจะพูดถึงเกี่ยวกับการทำนาแล้วกันนะครับผมนะก็นะครับ EP อะไรนะ ที่นั่นสุดยอดครับนะเรื่องธรรมชาติที่ลาวนี่ถือว่าสุดยอดน้ำตกสวยๆทั้งนั้นนะครับผมโอ้โหคือแบบไปแล้วคุ้มนะถ้าส่วนตัวผม แนะนำให้ไปไหมนะครับให้ไปเพราะว่าลาวเนี่ยเป็นนะครับเป็น ประเทศที่ธรรมชาติสวยนะครับธรรมชาติสวยแบบธรรมชาติอ่ะทุกคนเข้าใจไหม <laughs> คือ เป็นเพราะว่า ยังเป็นประเทศที่ยังแบบไม่ได้เป็นเจริญมาก ทำให้ธรรมชาติหลายๆ หลายๆ อย่าง หรือว่าวัฒนธรรมการใช้ชีวิตนู่นนี่นั่นน่ะ มันทำให้ยิ่งดึงดูดเข้าไป ยิ่งดึงดูดอะ เพราะว่าคนบางกลุ่มเนี่ยยังใช้ชีวิตแบบเหมือนสมัยโบราณอยู่ ใช้รถเกวียน เอ้ย ไม่ใช่ รถอะไรอะ ที่เป็นเหมือนรถไถนั้น ผมเรียกไม่ถูกนะ ไม่ใช่เกวียน รถไถนั้นนะ แบบผมดูแล้วแบบสุดยอด แล้วแถมที่เนี่ยมีวัวด้วยนะ เหมือนประเทศไทยเลย สวัสดีครับ